ริ่มต้นนะครับ
สวัสดีครับ ผมตองเยกอกรรมนาถครับ
ครับวันนี้ชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่ห้าครับ
ร้อยยี่ห้านะ ก็มาสอบตอนแรกนี่เกินมาเท่าไหร่เนี่ย
จุดห้าครับ
จุดห้านะ ก็ไปลดมาแป๊บเดียว
ครับ
ก็น้ำหนักนี้เราได้คุมมาไหม
ก็ไม่ได้คุมเลยครับ
ไม่ได้คุมโดยเพราะมาแทนเนาะ
ครับ
เรารู้ตัวกี่วันนี่
อ่าสี่ห้าวันครับพอได้เร่งสี่ห้าวัน
สี่ห้าวันนะแล้วเราซ้อมมาก่อนหน้านี้เนี่ยกี่วันละ
ครับ ซ้อมมาตั้งแต่ต่อยเสร็จเลยครับ
อืม ก็
เป็นเดือนเลยครับ
ขาใจก็ซ้อมต่อเลย
ครับ
นะ เราได้ทำร่างกายได้เคลื่อนไหวมากี่ไฟต์ละ
เคลื่อนไหวมาหนึ่งไฟต์แล้วครับ พอได้แล้วครับ
เอาไฟต์ที่แล้วนะ เจอกับ
ไอ้วันนี้เจอกับ
ไฟต์ที่แล้วไฟต์ที่แล้ว
ไฟต์ที่แล้วเจอกับน้ำเพชรครับ
เจอกับน้ำเพชรนะ
ใหญ่ครับสูงใหญ่ไฟต์ที่แล้ว
ยัง เออแก้ไม่ตกเลย แล้ววันนี้เจอกับ
ไอ้วันนี้เจอกับ
เพชรกฤษดา
เพชรกิตดาตัวเท่ากัน
เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอแต่พอรู้มาแทนปุ๊บได้ดูเทปมาเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
รู้ครับ ไม่มีครับกลัวอย่างเดียวครับกลัวสภาพแวดล้อมครับ
ไม่มีเลย เออ คิดว่าเขาได้ชกต่อเนื่องมาก่อน
ครับ
คิดว่าเรากลัวแรงจะหมดปะเนี่ย
ไม่หมดครับ
เพราะว่าเราก็ซ้อมมาก่อนแล้วโอ้โหไฟต์นี้มีสภาพแน่นอน
ซ้อมมาครับ ครับ
นะครับ แล้ว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับไปดิ
เก้าสิบเปอร์เซ็นเลย มั่นใจด้วยนะครับ แล้วเอาอะไรไปสู้กันดีวันนี้
มีลูกๆครับ
มีทุกลูกเหมือนเดิม
ครับ
หายไปกี่ปีนะ
สามปีครับ
สามปี หายไปทำอะไรมา
ไปก็สองปีแรกก็ไปต่อยอยู่ใต้ครับไปเดินสายอยู่ใต้
อ่าอ่า
แล้วก็มาหยุดสองปีหลังครับ
แล้วมาอยู่สองปีหลัง แล้วก็เพิ่งกลับมา
นี่พ่อพ่อโทรให้มาก็เลยมาครับ พ่ออามวย
เออ ให้กลับมาช่วยให้กลับมาลองชกดู
ครับ ครับ
นะก็ได้
มาเพื่อพ่อครับวันนี้พ่อกับมนาดครับ
อ่า นะไฟต์นี้มาสู้เพื่อพ่อกับมานาดเลย
ครับ
อ่ะอายุอะไรแล้วครับ
ยี่ห้าครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ไอหกสิบครับ
พื้นเพเป็นมวยอะไร
ไม่เข่าครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อย
หกสิบห้า
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่แล้วก่อนหน้านี้
ร้อยกว่าครั้งสองร้อยเลยครับ
ฝากฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ครับฝากพี่น้องชาวอุบนช่วยเชียร์ผมด้วยครับ วันนี้ผมเต็มที่แน่นอนครับสู้เพื่อพ่อกับมนาดครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับไปน้ำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรกฤษดาพักยกTH ครับ
ครับวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
มาสอบเกินไป
หนึ่งจุดเจ็ดครับ
อ่า เราซ้อมอยู่ไหนครับ
ซ้อมอยู่โรงเรียนกีฬาพิษณุโลกครับ
โรงแรมโลกนะว่ามุซ้อมมีใครบ้าง
ครับ ก็มีใจสิ่งแล้วก็พวกน้องๆครับ
อ่า ก็เพิ่งชกไปใช่ไหมใจสิงห์ก็ซ้อมอยู่ด้วยกัน
ครับ ซ้อมอยู่ด้วยกันครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมกี่วันเนี่ย
ซ้อมประมาณสามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์ได้ หลังจากล่าสุดเราไปชกที่ไหนมา
ที่วันครับ
เออเป็นไงวันนั้น
แพ้นอกครับ
ไปโดนอะไรนะ
โดนหมัดครับ
โดนหมัดหัวนวมเล็กเป็นไง
ครับ พลาดนะ
เอ่อนวมเล็กโดนแล้วไปเลย
ไปเลยครับ
หนักจริงไหม
ครับหนักครับ
แล้ววันนี้มากลับมานวมใหญ่เจอกับ
กับตองเอครับ
ดอกดองเงเคยเจอกันไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
โอ้โหเขานี่ชื่อนี่เก๋ามาก
เก่าครับ
แล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปตามเกมครับเรื่อยๆครับ
ตามตามสไตล์เรื่อยๆนะ
ครับ
ล่าสุดเราก็ไปชกวันมาวันนี้ร้อยเท่าไหร่ครับ
ครับ ร้อยยี่สิบสี่ต่อให้เข้าหนึ่งปอนด์ครับ
อ๋อเขายี่ห้า
ครับ
แล้วเราคุมมากี่โลยี่สี่ตอนนี้
ก็ประมาณโลสองโล
โลสองโล ถือว่าเยอะไหม
ครับ ไม่เยอะครับ
สบายสบายเลย
ครับ
นะคิดว่าเสียเปรียบแรงประทะไหมเนี่ย
ก็ ไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจก็เดี๋ยวรอดูเนาะเขามีอะไรน่ากลัวดูมายัง
ครับ ครับผม ก็ดูครับก็มีลูกจุกจิกอยู่ครับ
อ่า อ่า ก็คิดว่าเราเอาอะไรไปสู้ดีวันนี้ในหรือนอก
ในครับอย่างเดียวครับ
ในติดตัวเลยอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อายุยี่สิบหกครับ
คนจังหวัด
พิจิตรครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ปลดปล่อยห้าแปดห้าเก้า
พื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
มวยเข่าครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
หกสิบห้า
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ประมาณห้าสิบกว่า
ฝากพี่น้องไปเชียร์หน่อยวันนี้
ครับ ก็ฝากพี่น้องชาวพิจิตรพิษณุโลกครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ